โอเค ก็มาอยู่ที่หน้าเครื่องชงกาแฟ SKG แล้วนะคะ จะเป็นเครื่องรุ่นเล็กค่ะ เครื่องรุ่นนี้จะสำหรับ เขาเรียกว่าอะไรนะสำหรับโฮมเมดนะคะสำหรับคนที่อยู่ในบ้านแล้วก็ใช้ชงดื่มวันละแก้วอะไรลักษณะนี้ค่ะ แต่ว่าน้ำมีแค่เครื่องนี้น้ำก็เลยลองเอามาประกอบการดูก็ใช้ได้นะคะ ก็สามารถใช้งานได้แต่ว่าเวลาเราใช้งานเนี่ยเนื่องจากว่า bucket เขาเนี่ย ในส่วนของ bucket เขาเนี่ยถึงแม้จะเป็น ตัวนี้เป็น double shot แล้วก็จริงนะคะ คือเขาจะให้มา2อัน จะเป็น1ช็อตแบบนี้นะคะ กับตัวนี้ double shot ซึ่งเครื่องเล็กเนี่ยความเป็น double shot ของเขามันก็จะมีสเกลที่เล็กกว่ามาตรฐานที่ควรจะเป็นเนาะแต่ว่าก็ใช้งานได้ค่ะ เพราะว่าน้ำใช้มาหลายทีแล้วน้ำอาศัยว่า เวลาเราคั้นกาแฟเนี่ยเราจะคั้นครั้งละ 75 ml นะคะ ถ้าสมมุติเป็นเอสเปรสโซ่ที่ต้องใช้น้ำถึง 150 ml เนี่ย น้ำจะคั้น 2 ครั้ง เทคนิคคืออย่างนี้ เพราะว่าเรายังมีลูกค้าไม่มาก เพราะฉะนั้นระยะเวลาในการ เร่งเนี่ยมันจะไม่ต้องเยอะ นะคะ เราก็จะมีแก้วชงกาแฟนะคะ1ใบ ตัวนี้จะเป็นตัวตวงเลยนะคะ พอน้ำกาแฟถึง 75 ปุ๊บเนี่ยเราจะหยุด นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าวิธีการทำยังไง เอาตัวนี้วางก่อนนะคะ1ช็อตเราไม่ใช้นะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างน้อย แล้วก็ไม่เข้มข้นสำหรับคนที่ต้องการอ่อนๆเท่านั้นนะคะ หรือคนที่มีอาการเหงือกร่นฟันโยกเนี่ยสามารถใช้1ช็อตได้นะคะ แล้วก็ผสมน้ำให้มันเพิ่มขึ้นนิดนึง แต่ว่าความเข้มข้นของกาแฟก็จะน้อยจริงๆนะคะ ก็จะไม่ค่อยแนะนำนะคะ คนฟันโยกนี่หรือว่าคนที่ มีอาการเหงือกนะคะ อมเกลือก่อนดีกว่าค่ะ อย่าเพิ่งดื่มกาแฟนะคะ น้ำแนะนำ ทีนี้เราก็มาอยู่ที่ในเรื่องของกาแฟนะคะ น้ำปั่นมาเรียบร้อยแล้ว วันนี้ปั่นใหม่เลยนะคะ ก็ปั่นกาแฟเรียบร้อยแล้ว เครื่องลักษณะนี้เนี่ยเขาแถมมากับเครื่องตัวนี้นะคะ แถมมาฟรีใช่ไหมคะ ความละเอียดของเขาเนี่ยจะมีไม่มากนัก เพราะฉะนั้น พอถูไถเนี่ยใช้ได้ แต่ว่าถ้าเกิดแบบว่าเรามียอดเยอะแล้วเนี่ยเราควรจะพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ควรจะใช้รุ่นนี้ ที่เห็นไฟกระพริบกระพริบอยู่นะคะ ทางบ้านอาจจะเห็นแต่ว่าตัวจริงตัวเครื่องจะไม่กระพริบนะคะ เหมือนกับความเสถียรของการบันทึกวิดีโออาจจะทำให้มันเกิดภาพสั่นเฉยๆนะคะ แต่จริงๆแล้วไฟไม่กระพริบนะคะ เวลาเราเปิดเครื่องทำกาแฟเนี่ยเราต้องเปิดให้เขาขึ้น เป็นสีเขียวนะคะสำหรับเครื่องตัวนี้นะ สีเขียวปุ๊บถึงจะใช้งานได้ แต่ว่าสำหรับเครื่องตัวใหญ่เนี่ยไฟดับถึงจะใช้งานได้นะคะสำหรับเครื่องตัวเล็กเนี่ยให้ขึ้นสีเขียวฟ้องว่า น้ำร้อนพร้อมที่จะ สกัดกาแฟแล้วอะไรเงี้ย ตัวนี้เราก็ใส่ไปให้เต็มเลยนะคะ ที่น้ำใช้ช้อนตัวนี้เพราะว่า bucket เขาเล็ก ถ้าเกิดตัวนี้ตักเข้าไปอ่ะกลัวว่ามันจะล้นเดี๋ยวมันจะหกนะคะ ก็เลยใช้ช้อนค่อยๆตักให้พูนเนี่ยแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้ ตัว tamper ที่มากับช้อนนี้ก็ได้ค่ะ เราก็ใช้แรงกดนิดนึง มันก็จะได้เต็มประมาณนี้พอดีนะคะ คือเราไม่เอาล้นนะ แล้วก็ไม่เอายุบกว่านี้นะคะ ถ้ามันยุบตัวมากเนี่ย เราแทมให้ได้ลักษณะนี้นะ ถ้ามันยุบตัวมากเนี่ยความเหลวค่อนข้างจะเยอะ เพราะว่าน้ำมันจะไปอมอยู่ ในส่วนของเครื่องกรองเยอะนะคะ ถ้าเรา อัดแน่นเกินไปน้ำไม่ไหลผ่าน ก็จะทำให้ไม่ได้กาแฟที่ เข้มข้นเหมือนกันนะคะ เราก็ให้เขาพอดีพอดีในระดับที่ เหมือนกับเหลือไว้1 มิลนะคะ ก่อนที่จะใส่เข้าไปนะคะ เราก็ ปล่อยให้น้ำไหลก่อนเพื่อเป็นการ ล้างเครื่องไม่ให้เขาอุดตันนะคะ ปึ๊บเราก็เล็งเลยค่ะว่าต้องการที่ 75 นะคะ แต่ว่า จริงๆแล้วอะน้ำต้องการ 75 แต่ว่าครั้งเนี้ย น้ำขออยู่ที่ 150 เลยละกัน เพราะน้ำต้องการอ่อนๆนะคะ เพราะว่า น้ำจะใช้ในการชงโกโก้ด้วย ก็คั้นเขาขึ้นมาเลยค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ตัวเนี้ยพอถึง 75 แล้วเอาออกแล้วเคาะกากออกแล้วก็ใส่อีกครั้งหนึ่งอ่ะ จะได้ความเข้มข้นของเอสเปรสโซ่ที่ 150 150 เนี่ยเท่ากับ 4 ช็อตตัวนี้เลยนะคะ เราก็จะได้ความเข้มข้นเท่ากัน ก็ไม่ต้องหมายเครื่องใหญ่ แต่ว่าถ้าเกิดในอนาคตเนี่ยต้องมีปริมาณคนที่มากินเยอะ มากินกาแฟเยอะ เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นเครื่องใหญ่ละ แต่ตอนนี้เรายังนะคะ เราก็ save ต้นทุนเราไปก่อน ถึง 150 แล้วน้ำพอแล้วนะคะ วันนี้น้ำก็จะทำ เป็นสูตรกาแฟผสมโกโก้เข้มๆค่ะ สำหรับตัว bucket ตัวนี้นะคะ ตัวเครื่อง ก้านกาแฟ ก้านทำกาแฟตัวนี้พอถอดออกมาแล้วเราก็ต้องรีบเคาะ แล้วก็ตัวนี้เราก็ต้องล้างเครื่องให้ ตัว ที่เป็นกากกาแฟอาจจะติดอยู่ด้านบนน่ะ หลุดออกด้วย อันนี้เป็น ถังเคาะทำเอง ไม่ต้องซื้ออีกแล้วค่ะ เรามีโกโก้มานะคะ 1 กระป๋อง 1 กระป๋องนี้เราก็ตักเข้าไป 1 ช้อน แบบนี้เลยนะคะ ปุ๊บ อันนี้จะเป็นสูตรที่แบบว่าทานแล้วแบบขับถ่ายดีมาก จะทานร้อนหรือทานเย็นก็ได้นะ แต่ว่าน้ำชอบทานเย็น เราก็ชง คน นี่นะ
I know
เราก็ไปล้างแล้วก็เอามาตากนะคะ อย่าให้เขาอุดตันโดยเด็ดขาดนะคะ มันก็จะมีค่าใช้จ่ายนะคะ ในการล้างเครื่องหรือว่าซื้อเครื่องใหม่นะคะ ก็เราก็ช่วยถนอมเขาหน่อยค่ะ ตัวนี้เราก็ชงไว้นะคะ ชงเสร็จแล้วก็ได้ความเข้มข้นประมาณนี้ มันย้อนแสงหน่อยนะคะ ก็ตัวนี้เสร็จแล้วเราก็ปิดได้ค่ะ พวกนี้เราก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วปะ
Because you're everything to
ทีนี้เราก็ไปเทใส่แก้วกัน เราก็ใช้แก้วบ้านๆเราเลย สำหรับแก้วคนชงนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องใช้แก้วพลาสติกนะคะ แก้วบาริสต้าเนี่ยใช้แก้วแบบนี้ไปเลย ใส่เข้าไปเต็มเปี่ยมทานได้ ไม่เปลืองหลอดและไม่เปลืองแก้วด้วยนะคะ รักโลกค่ะ วันนี้ก็จบแค่นี้นะคะ พอจะได้ไอเดียหรือว่าได้ความรู้เพิ่มเติมไปบ้างไหม แล้วก็มาแบ่งปันกันเท่านี้นะคะ วันนี้เครื่อง SKG นะคะ ใครสนใจก็ลองหาที่ Lazada หรือ Shopee ดูค่ะกำลังถูกเลยค่ะ ใช้ได้เหมือนกัน ไปแล้วค่ะวันนี้ บ๊ายบาย
Call me, I'll be there for you. There's a beautiful day.